สวัสดีครับ อยู่กับแท็กนะครับ 84 ตัว Channel นะครับเนาะวันนี้เราจะมาทำ เนาะแกงคั่วกลิ้งเนาะซี่โครงอ่อนหมูนะครับเนาะ นี่เราก็เอา หมูนะครับเนาะ ซี่โครงอ่อนหมูนะครับเนาะมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเราก็หั่นเป็นชิ้นนะครับเนาะ ครับเนาะ หั่นเป็นชิ้น นะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยมาหั่นเป็นชิ้นขนาดนี้นะครับเนาะ เราก็นี่ ซี่โครงเนาะประมาณซี่โครงอ่อนหมูก็ประมาณ1 กิโลนะครับเนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราเอาน้ำใส่กระทะเนาะ เอากระดูกอ่อนหมูเนาะใส่ลงไปต้มมันก่อนเลยนะครับเนาะโอเค นะครับเนาะ น้ำนะครับเนาะ ใส่กระทะเนาะเดี๋ยวเราไปค้างไฟก่อนเนาะ โอเค ครับเดี๋ยวเราไปตำเครื่องแกงกันเลยนะครับเนาะ ครับนี่ครับเนาะก็เตรียมไว้มีขมิ้นนะครับขมิ้นใต้นะครับเนาะ แล้วก็มีตะไคร้ กระเทียม นี่ครับกระเทียมอันนี้เป็นหอม นี่ครับเนาะ เราใส่ครกลงไปเลยครับเอาใส่ครกลงมารวมกันเลย นี่ครับเนาะใส่ใบมะกรูดนะครับเนาะไม่มีผิวมะกรูดก็ใส่เป็นใบมะกรูดเอาแล้วกันนะครับเนาะใบมะกรูดแห้งนะครับเราใส่ไป โอเคประมาณนี้ ใส่เป็นพริกแห้งนะครับเนาะพริกขี้หนูไม่มีเราก็ใช้เป็นพริกแห้งเอาแล้วกันเนาะ ใครมีพริกขี้หนูเราก็ใส่พริกขี้หนูด้วยก็ได้นะครับเนาะ นี่อันนี้เราใส่เป็นพริกแห้งแล้วกันโอเคประมาณนี้ โอเคเนาะใส่คราใส่ ครับเราใส่เกลือนะครับเราใส่เกลือลงไปนิดนึง โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปตำเลย ครับนี่ครับน้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราใส่หมูลงไปเลย นี่นะครับเนาะ กระดูกอ่อนหมูใส่ลงไปเลย โอเคนะครับเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราต้มให้ กระดูกอ่อนหมูสุกก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคเนาะเราตำพริกกันก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงเนาะ ตำแหลกหรือยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับเนาะพริกแกงใต้แล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราตำให้ แหลกก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ โอเค แล้วก็ต้มจนกระดูกอ่อนหมูสุกแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเรานี่ครับเนาะ กะปิเนาะเราใส่ลงไป คน เพื่อที่ว่าให้มันหอมเนาะให้มันมีการหอมนุ่มนะครับเนาะ ของการคั่วกลิ้งนะครับ เราใช้เป็นไฟเตาถ่านนะครับเนาะอาจจะช้านิดนึงนะครับเนาะ นี่ครับเนาะเราก็คนให้กะปิมันละลายไปเลยนะครับเนาะ หอมนะครับหอมกะปินะครับเนาะ กะปิจะได้ซึมเข้าไปใน กระดูกอ่อนหมูเลยนะครับเนาะจะได้หอมนุ่มนะครับเนาะ ครับเนาะนี่หน้าตา เดี๋ยวตามด้วยเครื่องแกงนะครับเนาะพริกแกงใต้เราเลยนะครับเนาะ ครับนี่ครับเนาะเราก็ตำพริกไทยนะครับเนาะ พริกไทยป่นพริกไทยเม็ดนะครับเนาะให้ละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปเนาะ ใครไม่ชอบเผ็ดมากก็ใส่พอดีนะครับเนาะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะหน่อยเนาะพริกเครื่องแกงจะได้หอมนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ไปเลย โอเคใส่ไปเลย ครับเนาะ ใครชอบเผ็ดใครชอบรสจัดก็ใส่เยอะนะครับเนาะใครชอบแบบพอดีก็เอาแค่นี้พอโอเค ใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่มากนะครับเนาะ โอเคเราก็ คนพริกแกงให้เข้ากันนะครับเนาะ มันจะหอมนะครับเนาะ แล้วก็คั่วไปจนให้แบบน้ำมันแบบเนาะคลุกคลิกนะครับเนาะ ใครชอบแบบมีน้ำหน่อยก็แบบมีน้ำได้นะครับเนาะ ใครชอบแบบไม่มีน้ำก็ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับเนาะ ครับเนาะหน้าตาก็เริ่มมีสีสันแล้ว โอเคหอมนะครับเนาะพริกแกงเรา โอ้หน้าตานี่เหมือนเลยนะครับเนาะ เนาะ คั่วกลิ้งเนาะโอ้โหสุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูตอน คลุกคลิกนะครับเนาะตอนน้ำกำลังจะแห้งเนาะ ครับมาปรุงกันเลยนะครับเนาะนี่ครับเนาะเราใส่เกลือไปนิดนึงนะครับเนาะ โอเคประมาณนี้พอ เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลนะครับเนาะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ ครับน้ำตาลนะครับเนาะใส่ลงไป ประมาณครึ่งช้อนนะครับเนาะ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากันเลย โอ้หอมมากเลยครับเนาะ ใครชอบแบบมีน้ำคลุกคลิกพอดีก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับเนาะ หรือใครแบบชอบแบบแห้งๆเลยก็รออีกนิดนึงนะครับเนาะ ใจเย็นนะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นไฟเตาถ่านนะครับเนาะ โอเค หอมมากเลยครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ คั่วกลิ้งกระดูกอ่อนนะครับเนาะ กระดูกอ่อนหมูนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนคลุกคลิกดีกว่า โอเคครับ ครับ เรียบร้อยนะครับเนาะ คั่วกลิ้งกระดูกอ่อนหมูเรานะครับเนาะ เราตักใส่จานมารับประทานได้เลยนะครับเนาะ หน้าตาจะประมาณนี้ โอเค นี่เรายกออกไปจากเตาแล้วนะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวตักใส่จานไปรับประทานเลยครับ โอเค ครับ นี่ครับเนาะ ตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเนาะ แบบส่วนตัวผมชอบแบบมีน้ำหน่อยนะครับเนาะ คลุกคลิกคลุกคลิกพอดีหน่อย บางคนชอบแบบไม่มีน้ำแล้วก็แบบคั่วแห้งๆหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ทำง่ายๆนะครับเนาะ ใครอยู่ที่บ้านก็ซื้อมาทำทานที่บ้านได้เนาะ ไปซื้อเขาทานเนาะ ไปซื้อเขารับประทานก็หลายบาท เราซื้อมาทำกินเองที่บ้านเลยง่ายๆเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เมนูก็ทำง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะเนาะ ทุกวันนี้ไม่ได้ยากเนาะ เข้าไปดูใน YouTube ก็ได้นะ ใครเนาะทำเมนูคั่วกุ้งคั่วกลิ้งคั่วอะไรเนาะ อันนี้เมนูเนาะก็คั่วกลิ้งนะครับเนาะ คั่วกระดูกซี่โครงหมูนะครับเนาะ กระดูกอ่อนหมูนะครับเนาะ คั่วกระดูกอ่อนหมู โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเนาะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับเนาะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันด้วย โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ โอเค เจอกัน EP หน้า โอเคครับ สวัสดีครับ สำบายดี บ๊ายบาย